ครับ วันนี้เป็นเรื่องWICK Analysis นะครับ ก็คือถ้าแปลง่ายๆก็คือว่า
อ่า
เวลาเจอแท่งเทียนยาวๆอะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนสีเขียว หรือว่าแท่งเทียนสีแดงเนี่ยครับ
ครับ
พอสมมุติแท่งเทียนสีเขียวมันชูดขึ้นไปเนี่ย แล้วเราใช้แท่งเทียนนั้น มันจะมีแนวรับตรงไหนนะครับ
อืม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 
เดี๋ยวเอามาดูได้ฮะ
โอเคโอเค
คำว่า wick พอดีฝรั่งคำนี้ฝรั่งจะคิดนะครับ ของอาจารย์เจเมอร์ฟี่ครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือพี่เปียกนะครับ
อืม โอเค
ขออนุญาตถามจอมันเลื่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรข้ามไปที่เนื้อหาเลยวันนี้อาทิตย์นี้เอาเนื้อหาเลย
โอเคครับครับ โอเค ได้เลยฮะ
ช่างมันช่างมัน
<laughs> ได้เลยฮะอันนี้ครับ
เอาเนื้อหาเลย
ภาพ WICK Analysis จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
โอเคอ่ะว่ามาเพราะว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าหลังๆหลังๆเราเจอ
ก็คือเวลา ครับผม
รูปกราฟแบบนี้เยอะมากโดยเฉพาะหุ้นตัวเล็กๆนะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะมีคนถามครับว่า เราดู MA 1 กับ MA 2 ก่อน ถ้ามันจัดเรียงอย่างนี้ครับ คือสั้นสั้นอยู่บนยาวอย่างเงี้ย เราจะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นเทรนด์ทีเนี้ย พอมันชูดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ท่านที่ไม่รู้จะไปรับตรงไหนครับ ว่าจะรอคำว่ารอย่อครับ จะไปรอย่อที่ไหนก็คือให้ใช้แท่งเทียนตัวนั้นเลยนะครับ
อืมอืมอืม
หารครึ่งครับ
โอเค
หารครึ่งเลยครับ ดังนั้นถ้ามันยังมีเทรนอยู่นะครับ มันย่อได้ แต่มันจะลงมา ประมาณครึ่งหนึ่งครับ มันจะไม่ฟาว แต่ถ้าลงมาแล้วหลุดครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนก็จะฟาวครับ
อืมอืม โอเค
อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกครับ อันนี้สมมุติเป็น time frame week time frame day แบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ ถ้าเป็นขาลงก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืมอืม
อันนี้จะเป็นไม่ดีหน่อย ก็คือ เส้น moving average เนี่ยมันมาจัดเรียงกันเป็นขาลงอยู่แล้วนะครับ MA 1 ก็คือ
อืม
moving average ยาว MA 2 moving average สั้น ทีเนี้ยจู่ๆมันเจอแท่งแดงตุ้มลงมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
คำถามคือส่วนมากมันจะขึ้นไปหมดแรงที่ไหนนะครับ
อืม
ก็ขีดแท่งแดงครึ่งหนึ่งครับ
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นแนวคิดของอาจารย์เจเมอร์ฟี่ครับ
อืมอืม
ก็คือมันราคามันจะขึ้นไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งของแท่งแดงนะครับ
อืมอืม
อันนี้เป็นตัวอย่างจริงครับ ตัวอย่างจริง อันนี้เป็นกราฟ week ของเดลต้าครับ
อืม
แท่งที่ผมวงกลมไว้นะครับ ก็คือ เป็นแท่งเขียว
อืม
ชูดขึ้นไปครับ สังเกตไหมครับว่าตลอด8สัปดาห์ มันจะลงไปแตะนะครับแต่มันจะไม่หลุดครึ่งหนึ่ง
อืมอืม
ของแท่งเขียวนั้นเลยครับ
อืมอืม
ประมาณนี้ครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะ เอามา นำเสนอให้พี่เปี๊ยกกับผู้ฟังมานานแล้วครับว่า เวลาเจอแท่งเทียนนะครับยาวๆนะครับไม่ว่าจะแดงจะเขียวเนี่ยเราใช้ประโยชน์เขาได้ก็คือหารครึ่งนะครับ
อืม
แล้วถ้ามันยังมีเทรนด์อยู่เนี่ยมันจะไม่หลุดครึ่งหนึ่งของแท่งนั้น
อืมอืม
มันจะไม่ใช่ฟิโบนัชชีนะครับฟิโบนัชชีนี่เราเอาทั้งยวง
อืม
มันเป็นซิกแซกไงครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ
แต่ แต่ฟิโบนัชชีไม่มีตัวเลข50ใช่ไหม
มีครับฟิโบนัชชีมี50แต่มันจะไม่ค่อยเกิดจิตวิทยาหมู่เท่าไหร่ฟิโบนัชชีของไทยเนี่ยส่วนมากจะไปเล่นกันที่
อ๋อมีนะ
61.8 ครับ
โอเคโอเค
50 ไม่ค่อยเห็นครับ
โอเค
ยกเว้นเป็นคลัสเตอร์แล้วไปกองกันที่50ครับ
อืมอืม
แบบนี้ครับ เมื่อไหร่ที่เจอ แท่งเทียนแดงเยอะๆหรือแท่งเทียนแดงยาวๆแล้วมันปั้งปั้งปั้งลงมาอย่างนี้นะครับเอาทั้งยวงตรงนี้ครับแล้วก็ตีหารครึ่งครับ
อืม
หารครึ่งตรงนั้นเลยนะครับ ทรงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับว่าราคาถ้ามันฟื้นเนี่ยมันจะไปสู้ตรงไหน แต่สู้ไอ้ตัวนี้สู้จนหมดแรงนะครับแบบ advance
อืม
แบบนี้ครับ อีกหนึ่งตัวอย่างก็ แบบนี้ครับ เจอแท่งเทียน ลงแรงๆปั้งปั้งปั้งลงมาทั้งยวงตรงนี้ครับ เราจับมันหารครึ่งเลยนะครับตั้งแต่ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้
อืม อืมอืม
นี่ครับมันก็จะขึ้นไปประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็เจอแท่งเทียนชูดลงมา แบบนี้ครับ จับหารครึ่งได้เลยนะครับจับหารครึ่งได้เลยเห็นว่าครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนเนี่ยมันคือจิตวิทยาที่
อืมอืม
เขาต้องสู้ประมาณ3ครั้งนะครับถึงจะสามารถชนะได้นะครับ
อืม อืม
ครับผม ก็จะเป็น วันนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้ครับจริงๆจริงๆคือวางแผนไว้ว่า จะรีบกลับโรงแรมแล้วก็ทีนี้เนี่ย
<laughs>
คือไปเลี้ยวรถผิดพอดีขับไปบางละมุง
เออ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 
แล้วก็ทีนี้เลี้ยวผิดตรงสี่แยกยักษ์นั้นนะครับก็คือ
โอเค
ใช้เวลาประมาณ45นาทีกว่าจะกลับมาได้ครับ
โอเคโอเค โอเค
แต่ผมวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้ามันฉุกเฉินเนี่ย ผมเมื่อเช้าผมเลยรีบทำไฟล์ก่อนแล้วก็เซฟลง iCloud ผมไงครับ
เออโอ เคขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
เพราะว่าไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมา
อืมอืม
เดี๋ยว stop share กัน
โอเคโอเค
ครับผม
เอาวันนี้พี่เอาแค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเอาไปรับแฟนเนี่ยเดี๋ยวนี่เหงื่อท่วมแล้วในรถเนี่ย
ครับผม <laughs> ใช่ครับผมใช่ครับกินซุกี้โบราณ
เออโอเคโอเคเอาแค่นี้นะพี่ยิ้มนะขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่เปียกครับครับพักผ่อนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ